มาแล้วครับท่าน วันนี้ผมต้องมาเก็บลองกองผมครับ เพราะว่าลองกองผมอ่ะมันสุกแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บไปกินแล้วครับ ไอ้ที่เห็นเห็นเนี่ยยาฆ่าแมลงไม่ได้แอ้มมันหรอกครับ ผมฉีดแต่ไอ้ตัวนี้ครับไข่ตัวมั่วกับน้ำขี้เถ้าปูนขาว น้ำยาจับใบ เอ็น เจ็ดสิบ ที่เราล้างจานนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บนะครับเพราะว่า พวงต่อพวงนี่สวยมากนะครับ โอ้โอ้นี่ครับนี่สวยแล้วครับนี่เต็มเลยครับ ลูกเบลอเบล่าเลยครับฉีดแต่ไข่ตะมั่วนะครับ พวงนี้ยิ่งใหญ่กว่าโอ้ใหญ่จริงๆนะ นะครับโอ้โอ้ยว่ามาละเฮ้ย นี่ครับ ฉีดแต่ไข่ตะมั่วนะครับ ผมว่ารู้สึกว่ามันจะต้องอร่อยเนี่ยผมต้องชิมดูละ โอ้ ลูกนี้เสีย บอกเลยขอเอาลูกนี้ดีกว่าเพราะมันหลุดออกไป มันไม่มีสารเคมีนะครับ ไหนลองดูเนื้อมันเนี่ย ไข่ตะมั่วมันเป็นไงบ้าง อ่านี่ไงครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับว่าไข่ตะมั่วถ้ามันผ่านต้นไม้มาแล้วแล้วผมได้กินผมว่ามันจะต้องสดชื่นแน่นอนครับ อีกะเหมาะขนาด